ณหางตาตีนกาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงตึงค่ะ เราจะเติมเต็มร่องลึกนะคะ ใครที่มีตีนกาค่ะ ให้กดคลึงนะคะ กดคลึงลงไปนะคะ ที่บริเวณตรงตีนกาค่ะ คลึงลงไปแป๊บเดียวเนี่ยพอครีมคอลลาเจนซึมแล้วนะคะ ให้เอานิ้วเรานะคะ ทำเป็นท่าปูไต่ค่ะ แล้วก็ยืดออกนะคะ มือซ้ายกวาดออก มือบนดันขึ้น มือซ้ายกวาดออก มือบนงัดขึ้นนะคะท่านี้จะช่วยยกหางตาเราค่ะ คนไหนที่มีปัญหาหางตาตกนะคะ สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาหางตาตกนะคะ ให้ทำท่านี้ค่ะ แล้วก็ดันยกขึ้นนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ค่ะ บริเวณเปลือกตาบนนะคะ เอานิ้วเราดันยกขึ้นนะคะ ใช้นิ้วที่เราถนัดที่สุดก็ได้นะคะ นิ้วกลางที่เราถนัดนะคะ ดันยกขึ้นไปค่ะ แนวนี้นะคะ ดันรีดยกขึ้นไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งให้ทา eye cream ทา eye cream ก่อนนะคะ ถ้าเรานวดตาหรือเราบำรุงที่ตาให้ทา eye cream ที่ตานะคะ ถ้าเราทาบำรุงผิวหน้าก็ใช้ครีมบำรุงผิวหน้าแยกกันนะคะ แล้วก็รีดออกไปค่ะ รีดดันยกขึ้นไปแนวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หางตาหรือเปลือกตาเราจะยกขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นใช้นิ้วชี้เรานะคะ ค่อยๆดันค่ะ ดันคิ้วยกขึ้นนะคะทำทั้งหมดห้ารอบค่ะ ใช้นิ้วชี้ค่อยๆงัดใต้คิ้วค่ะ งัดใต้คิ้วแล้วดันยกขึ้นไปค่ะ เห็นไหมคะ พอพี่โปรจิ๊บงัดขึ้นไปมันจะยกขึ้นหางตาฝั่งนี้หางคิ้วฝั่งนี้มันจะเริ่มยกขึ้นนะคะ ถ้าใครเห็นว่ายกพิมพ์ยกมาให้พี่โปรจิ๊บดูหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เห็นไหมคะ ยกไหมคะ ลองดูนะฝั่งนี้ เห็นไหมคะ หางตาหางคิ้วฝั่งนี้ยกขึ้นเลยนะคะ ยกไหมคะ ลองอ่าถ้าใครว่ายกพิมพ์ยกมานะคะ แล้วเดี๋ยวใครมีอยากให้พี่โปรจิ๊บสอน สอนทานครีมแบบยกกระชับจุดไหนบอกได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่โปรจิ๊บจะสอนนะคะ ยกไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะขยับมาที่บริเวณจุดนี้นะคะ จุดนี้ค่ะ จุดนี้ จุดใต้คางนะคะ ที่เราจะมักจะมีปัญหากันนะคะ ให้ทาครีมลงไปก่อนนะคะ ที่บริเวณแนวใต้คาง ยกใช่ค่ะ ยกนะคะ ใครว่ายกพิมพ์ยกมานะคะ เดี๋ยวพี่โปรจิ๊บจะสอนค่ะ สอนเก็บ ทีนี้ใต้คางเนี่ยค่ะ ให้เราใช้เทคนิคนะคะ ทำมือเป็นกำปั้นแบบนี้นะคะ แล้ววางลงไปที่ใต้คางนะคะ แล้วรีดออกนะคะ รีดออกค่ะ ใช้ฝ่ามือใช้กำปั้นใช้มะเงกเรานะคะ รีดดันยก ไปไว้ที่ข้างติ่งหูนะคะ ทำทั้งหมดสิบรอบนะคะ ยกใช่ค่ะ ยกนะคะ